ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยตอนนี้ทางเราได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ธรรมะ ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก สายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ทางเราจะพยายามรวบรวมเนื้อหา เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ใครว่าสวดมนต์แล้วไม่ได้ผล อยากให้ท่านลองมาฟังเรื่องอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรม ของคุณอุษาเดือนงามจริง ที่ท่านได้เมตตาเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ตอนที่ประสบปัญหาจากสภาวะเศรษฐกิจ มีหนี้มีสินมากมาย จนมาเจอหนังสือกฎแห่งกรรม ของหลวงพ่อจรัญหลายเล่ม จึงเกิดแรงศรัทธา จนสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ โดยคุณอุษาได้เล่าว่า ข้าพเจ้าได้มาปฏิบัติธรรมณวัดอัมพวัน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากช่วงนั้นประสบปัญหาจากสภาวะเศรษฐกิจ สามีทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ มีรายได้พอสมควรกับครอบครัวเล็กๆ ที่กำลังสร้างตัว มีรถกระบะหนึ่งคันสำหรับส่งของ เราเริ่มจะขยับขยายหาบ้านใหม่ แต่เมื่อได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ ทุกอย่างจึงต้องหยุดลงเกิดภาระหนี้สินมากมาย ธุรกิจก็ไปไม่รอด ข้าพเจ้าเริ่มเข้าวัด ซึ่งปกติก็เป็นคนชอบทำบุญใส่บาตร แต่ไม่เคยสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ข้าพเจ้าไปเจอหนังสือกฎแห่งกรรม ของหลวงพ่อจรัญอยู่หลายเล่ม และเกิดแรงศรัทธา คิดว่าคงเป็นกรรมของครอบครัวเรา ที่ต้องเจอสภาวะเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็เริ่มสวดมนต์และเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ โดยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ขอชดเชยกรรมที่ทำมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะยอมรับ มีกรรมอะไรก็เข้ามาเลย จะชดใช้ให้หมด ช่วงนี้สามียังไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่นัก ทุกครั้งที่มาวัด สามีจะเป็นคนมาส่ง เวลาจะทำบุญ ข้าพเจ้าก็อยากจะมาทำบุญที่วัดอัมพวันสามีก็บ่นในใจทุกครั้งที่มา ที่รู้ว่าบ่นก็เพราะว่าสามีเล่าให้ฟังทีหลัง สามีนั้นบ่นว่า วัดที่กรุงเทพก็มีเยอะแยะ ทำไมมาตั้งไกล แต่ก็แปลกนะบังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบพามาทุกครั้งรถมีปัญหาเกือบทุกครั้งพอมาถึงวัดแล้วเวลาจะกลับมักจะเกิดยางแตกยางแบนต้องวิ่งหาช่างแถวแถววัดนี่แหละแต่ก็ยังมาเรื่อยๆช่วงนั้นข้าพเจ้าสวดมนต์เกือบทุกวันมาวัดแค่ปีละครั้งปฏิบัติธรรมที่บ้านแต่ไม่ต่อเนื่องทุกวันทำเช่นนั้นได้ประมาณเกือบสองปีรู้สึกว่าปัญหายิ่งเพิ่มพูนเข้ามา การเงินย่ำแย่เป็นหนี้สินพัวพันไปหมดสวดมนต์ไปร้องไห้ไป ครั้งสุดท้ายจำได้ว่าในขณะที่สวดมนต์น้ำตาไหลพรากพรากเสียงสะอึกสะอื้นลูกชายตอนนั้นประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ เดินมาถามแม่ว่าแม่ร้องไห้ทำไม แม่สวดมนต์แล้วทำไมร้องไห้ ขณะนั้นข้าพเจ้าหยุดสวดแล้วก็หยุดไปเลยเลิกปฏิบัติด้วย ข้าพเจ้ารู้สึกว่าพอแล้วนะรับไม่ไหวแล้วปัญหามากมายมีเข้ามาตลอดยิ่งทำบุญมากกรรมก็ตามมามาก เหมือนที่หลวงพ่อบอกทุกอย่าง เมื่อเราเริ่มสร้างบารมีก็เหมือนเริ่มมีเงินกรรมก็ตามมาทวงเหมือนเจ้าหนี้มาทวงเงิน เมื่อข้าพเจ้าหยุดทุกอย่างชีวิตครอบครัวก็ใช่จะดีขึ้นสามีไม่มีงานทำรายได้ไม่มีเข้ามา มีแต่เงินเดือนข้าพเจ้าเพียงเล็กน้อย นี่ก็ต้องชำระทุกอย่างหนักอึ้งไปหมดได้แต่นอนร้องไห้กับสภาพตัวเองคืนหนึ่งข้าพเจ้าฝันเห็นหลวงพ่อ ท่านกำลังนำสวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนที่ท่านจะจุดธูปเทียน ท่านได้หันมามองข้าพเจ้า มองแบบชำเลืองมองนะ แล้วพูดเสียงดุดุว่าสวดมนต์สิสวดมนต์ ตอนนั้นข้าพเจ้าตื่นมาก็ได้พิจารณาดูว่าการสวดมนต์ไหว้พระอย่างน้อยๆก็ทำให้จิตใจเราสงบถ้าเราสวดแบบมีสติไม่คิดไม่ฟุ้งซ่านสวดอย่างมีสติจิตก็จะนิ่งเป็นสมาธิความคิดดีๆก็จะเกิดนี่เองที่เรียกว่าปัญญา ข้าพเจ้าย้อนคิดกลับไปเมื่อประสบปัญหาใหม่ๆข้าพเจ้าเริ่มสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทั้งๆที่ช่วงนั้น ครอบครัวเรามีรายได้น้อยรายจ่ายมากพอถึงคราวจนจริงๆก็ไม่มีคนมาช่วยเหลือ มีงานเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้สามารถอยู่มาได้ตลอดไม่ถึงขั้นตกอับหรืออดอยากเป็นเพราะเราทำด้วยจิตอันเป็นโลภะนั่นเองโดยข้าพเจ้าหวังว่าจะต้องถูกหวยจะต้องรวยเพื่อจะได้หมดหนี้เร็วๆจะได้มีบ้านใหม่ เพราะคาดหวังไว้เช่นนั้น ถึงได้มองไม่เห็นผลแห่งบุญนั้น จนทำให้เลิกปฏิบัติ ข้าพเจ้าเริ่มสวดมนต์ แล้วกลับมาปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันอีกครั้ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คราวนี้มาเจ็ดวัน ในวันที่สี่ของการปฏิบัติ ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเป็นสภาวะธรรมหรือไม่ รู้สึกตัวเองเบาสบาย มีแสงสว่างรอบกาย เกิดปิติมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก แต่เผอิญเคยอ่านหนังสือเจอมาบ้างว่า อย่ายึดติดจะหลงทาง ข้าพเจ้าก็กำหนดรู้ แล้วมาดูอาการพองยุบที่ท้องเหมือนเดิม ทุกอย่างก็เป็นปกติ แต่ความยากก็มีอยู่ พอถึงเวลาปฏิบัติก็อยากเป็นเช่นนั้นอีก ตั้งแต่นั้นมาไม่มีผลก้าวหน้าในการปฏิบัติเลย จิตเป็นโลภะเช่นเดิม อานิสงส์เริ่มเกิดกับสามีข้าพเจ้า ก่อนหน้านี้สามีไม่ค่อยสนใจหรือศรัทธาเท่าไหร่ แต่พอเครียดมากๆไม่มีทางออก เขาก็หยิบหนังสือของหลวงพ่อมาอ่าน แล้วเริ่มปฏิบัติตามข้าพเจ้า คือสวดมนต์ สวดพาหุง มหากา แล้วสวดบทพระพุทธคุณ เท่าอายุบวกหนึ่ง สวดพระคาถาชินบัญชรด้วย ข้าพเจ้าจำได้ว่า สามีสวดอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน เราเริ่มหันหน้าเข้าหากัน เริ่มพูดคุยปรึกษาหารือกัน ก่อนหน้านั้นเราต่างฝ่ายต่างเครียด ไม่ค่อยคุยกัน จะพูดกันก็ต่อเมื่อมีเรื่องต้องพูด เราเริ่มมีทางออก สามีออกรถแท็กซี่มือสองแล้วผ่อน ทั้งนี้เราได้รับการช่วยเหลือจากพี่ชายและพี่สะใภ้ โดยเฉพาะพี่สะใภ้ซึ่งทำร้านอาหารก็เจอปัญหาเช่นกัน แต่พี่ก็เมตตากับเรามาก ช่วยเหลือทุกเรื่อง แม้แต่ของใช้ของกิน ข้าพเจ้าจะไม่ลืมพระคุณเลย สามีเริ่มตามข้าพเจ้ามาปฏิบัติธรรมที่วัด รวมทั้งลูกชายด้วย เรามากันทั้งครอบครัว เมื่อครบกำหนดกลับ สามีพูดว่าอยากมาอีก ถ้าการเงินดีขึ้น หนี้สินเบาบางลง จะขอมาอีก และทุกปีตั้งแต่นั้นมา ครอบครัวเราก็มากันบ่อยขึ้น และสามีก็เกิดความรักความศรัทธา ในหลวงพ่อจรัญ จนเต็มเปี่ยมเช่นกันกับข้าพเจ้า แต่ก่อนข้าพเจ้าเป็นคนขี้โมโห หงุดหงิดง่าย เจ้าอารมณ์ ไม่ยอมใคร แต่พอเราได้สวดมนต์ทุกวัน ได้เข้าปฏิบัติธรรม เจริญกรรมฐาน ทุกอย่างดีขึ้น มองโลกในแง่ดี จิตใจดี ทุกคนเกิดมาตามกรรม ผลที่ได้รับเกิดจากเหตุที่ได้กระทำไว้เอง ไม่ว่าจะในอดีตชาติ หรือปัจจุบันชาติ เหตุดีผลย่อมดี ปัจจุบันข้าพเจ้ามีความสุข ครอบครัวเรามีความเป็นอยู่ดีขึ้น หนี้สินเบาบางลง และเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะหมด ถ้าเราหยุดความอยากลงได้ สามีได้แท็กซี่คันใหม่ ดีกว่าเดิม ไม่ต้องผ่อนแล้วด้วย หันมาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ไม่เที่ยว ใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัว ลูกชายก็ดี การเรียนดี เล่นดนตรีไทย ระนาดเอก กำลังฝึกเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของกรมพละศึกษา ได้ทำศึกษาชั้นโท เมื่ออายุเก้าขวบ นี่คือความสุขของข้าพเจ้า นี่คือผลบุญที่ข้าพเจ้าได้รับ นี่คืออานิสงส์ของการสวดมนต์ และปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐาน ถ้าข้าพเจ้าไม่เจอหนังสือกฎแห่งกรรมของหลวงพ่อจรัญเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ไม่รู้ว่าครอบครัวและชีวิตของข้าพเจ้าจะเป็นเช่นไร กฎแห่งกรรมที่เคยได้รับ เมื่อตอนเด็กๆ ข้าพเจ้าเป็นคนชอบรังแกสัตว์ โดยเฉพาะบรรดามดทั้งหลาย ที่จริงก็ไม่ชอบรังแกหรอก เรียกว่าชอบทดลองมากกว่า เวลาเจอมดชอบเอาน้ำราด คิดว่าถ้าน้ำแห้งไปหมด แล้วมดจะตายบ้างไหม ชอบจุดไฟกับกระดาษ แล้วถือไล่ให้มดมันหนี เคยได้ยินมาว่าไส้เดือนมันตายยาก ต้องใช้ผงซักฟอกโรย ก็ลองบ้าง มันยิกไปยิกมา ตายจริงๆ ทำแล้วก็แล้วไป ไม่ทำอีก แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นกรรมติดตามมา ตอนอายุสิบสอง เริ่มทำกับข้าว หุงข้าวให้แม่ไปทำงาน ส่วนตัวเองจะใส่บาตรหน้าบ้านทุกวัน จำได้ว่าแม่ให้แกงส้มปลาช่อน ก็ไปซื้อมาตัวเล็กเท่าแขน ตอนเด็กๆทุบหัวมันแบบกล้าๆกลัวๆ สุดท้ายมันไม่ตาย ดิ้นตกน้ำไปเลย เพราะที่บ้านเมื่อก่อนใต้ถุนเป็นน้ำ จำได้ติดตาว่ามันมองข้าพเจ้า และนั่นก็เป็นตัวเดียวและตัวสุดท้าย ข้าพเจ้าเป็นโรคปวดหัวมาตั้งแต่เด็ก ไปรักษาก็ไม่หาย หมอบอกไม่ทราบสาเหตุ บอกว่าคงเครียด ทั้งๆที่เป็นเด็ก เมื่อข้าพเจ้าเริ่มปฏิบัติธรรม ก็ให้นึกถึงอดีตที่ทำไว้ ปัจจุบันได้รับผลหมด ปวดหัวอยู่ข้างเดียว คือข้างขวา หมอบอกเป็นไมเกรน คิดว่ามาจากสภาพครอบครัวเรา แต่ข้าพเจ้ารู้ตัวว่ามันไม่ใช่ มันคือกรรมที่ทำไว้ เพราะจะเห็นภาพปลาช่อนตัวนั้นตลอด ปัจจุบันเลิกกินปลาช่อนแล้ว และมักจะซื้อปลาช่อนตัวโตๆ ที่คนนิยมกินกัน เอาไปปล่อยบ่อยๆ ก็ขออโหสิกรรมกันไป ส่วนมดนั้นยังจองเวรกันไม่เลิก ครั้งหนึ่งขณะนั่งกรรมฐานชั่วโมงครึ่ง จำได้เลยว่า นาฬิกาตีบอกเวลาว่าเหลืออีกสิบห้านาทีจะหมดเวลา มีมดคันไฟมากัดที่แก้มและริมฝีปาก รู้สึกเจ็บมาก กัดฟันเลย กำหนดรู้ตลอด นึกถึงมดที่ทำไว้ ก็เลยปล่อยตามสบาย ทนได้ พอนั่งไปสักพักเอาอีกแล้ว ตอนนั้นอยู่ลานดิน รู้สึกว่าเป็นมดตะนอย กัดข้างในเสื้อสามจุด ปวดมากๆ ปวดจนรู้สึกตัวชาไปทั้งแถบ ก็แถบขวานั่นแหละ มือสนนัก แต่คราวนี้ไม่แน่ใจ คิดว่าของจริง เพราะอยู่ลานดิน ก็กำหนดหยิบหนอหยิบหนอ ปัดหนอปัดหนอ ไม่รู้ผิดหรือถูก ทนไม่ไหวแล้ว แต่ไม่เจอมดสักตัว ก็รู้หนอ รู้หนอ จนหมดเวลา มาดูรอยที่ตัวที่แก้มไม่มีสักจุด ทั้งที่เป็นคนแพ้มด เวลาถูกกัดจะเป็นตุ่มแดงๆ อักเสบจนเป็นหนอง เป็นแผลเป็น แต่นี่ไม่มีเลย ก็ขออโหสิกรรมกันไป แต่ยังไม่ยอม คืนนั้นไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ทั้งๆที่คนอื่นที่นอนติดติดกัน นอนกันนิ่ง ข้าพเจ้าจับดู โอ้โห มดเต็มผ้าห่มเลย ไม่รู้มาจากไหน เช้าขึ้นมาก็เลยรู้ เจอของจริง ตุ่มแดงๆเต็มตัวเลย สามีมารับกลับไปวันนั้นยังขำ เวรกรรมจริงๆ ยังไม่หมดนะ สำหรับมด เพราะทำไว้มาก ตอนมาปฏิบัติครั้งล่าสุด ก็ช่วงวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่แหละ เดินชั่วโมงครึ่ง นั่งชั่วโมงครึ่ง ตอนเดินรู้สึกว่าวันนี้ร้อนมากๆ ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงบ่าย อยู่ลานดิน มีลมโกรกบางช่วง แต่เหงื่อหยดติ๋งๆเลย พอกำหนดนั่ง นั่งไปได้สักพักใหญ่ๆ กำหนดเวทนาตลอด ตอนนั้นไม่ทราบว่า นาฬิกาตีไปเท่าไหร่แล้ว เพลินกับเวทนามาก รู้สึกว่าร้อน เหงื่อชุ่มทั้งตัวเลย คิดว่าหน้าเป็นแดดที่ลอดมาตามใบไม้ รู้สึกร้อนที่หน้ามาก เหงื่อออกเต็มไปหมด คิดว่าหน้าต้องไหม้ไปแถบหนึ่งแน่ๆ แต่ก็ทน ขณะนั้นข้าพเจ้านึกถึงมดขึ้นมาทันทีว่า ที่เราเอาไฟเผาตอนนั้น พวกเขาก็คงร้อนแบบนี้เช่นกัน ก็เลยปล่อย ได้แต่กำหนดเวทนา ทรมานมาก จนหมดเวลาก็ขออโหสิกรรม แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล พอออกจากกรรมฐาน น้องที่นั่งอยู่ข้างๆ บอกพี่เหงื่อออกเต็มหน้าเลย ก็ตอบว่าสงสัยแดดจะลอดใบไม้ลงมา น้องบอกไม่เห็นมีแดดเลยตรงนี้มันร่มนะข้าพเจ้าก็รู้ได้ว่าคงมาทวงหนี้อีกแล้ว เคยไปแกล้งสุนัขเวลาจะถ่ายหนักถ่ายเบาตามถนนก็จะทำทุกวิถีทางลองทุกอย่างที่ทำให้สุนัขถ่ายไม่ออกพอมาปฏิบัติธรรมขณะเดินจงกรมที่อาคารภาวนาหนึ่งชั้นล่างปวดท้องอยากจะถ่าย ทนไม่ไหว ก็กำหนดเดินเข้าห้องน้ำปวดมากแต่ถ่ายไม่ออกจำได้เลยนั่งอยู่ในห้องน้ำนึกถึงภาพสุนัขกำลังจะถ่ายแล้วเราแกล้งไม่ให้ถ่าย มันก็วิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่ยอมให้มันถ่ายเวรกรรมจริงๆก็ขออโหสิกรรมกับเขาไป ด้วยความคิดว่าเป็นเด็กมันนึกสนุกไม่คิดว่ามันจะเป็นกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนั้นมีจริงข้าพเจ้าเชื่ออย่างมากไม่เคยเห็นกรรมในอดีตชาติปัจจุบันนี่แหละเห็นทันตาเรารังแกสัตว์ตัวเองก็เจ็บป่วยบ่อยปวดเนื้อตัวไปหมด ทำกับเขาอย่างไร ก็ได้รับผลอย่างนั้น ปัจจุบันข้าพเจ้าเลิกทุกอย่าง เจอสุนัขที่ไหนก็จะแผ่เมตตาให้ทุกครั้ง ทำกรรมไว้เช่นไร ต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้นทั้งกรรมดีและกรรมชั่วผลจากการปฏิบัติจะทำให้เราระลึกได้ จากการปฏิบัติจะสำนึกถึงความผิดแล้วก็เลิกสร้างกรรมสร้างเวรต่อไป เราก็จะมุ่งสร้างแต่ความดีบารมีจะเสริมให้เราไปสู่ความสุขความสำเร็จในชาตินี้และไปสู่ภพภูมิที่ดีในชาติหน้า ขอบอกว่าถ้าเราทำจริงตั้งใจจริง เราจะรู้ด้วยตัวเองอย่างที่เรียกว่าปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ